โดยท่านประธานสงฆ์ครับนำสาธุชนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรครับสวดมนต์บทรัตนสูตรสวดสรรเสริญคุณของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารเป็นทำนองสรพัญญะ และร่วมกันปฏิบัติธรรมนะครับตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย จากนั้นได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้ากล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรนิตยามีคมเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ หลังจากนั้นนะครับท่านประธานสงฆ์ก็ได้ให้โอวาทนะครับเป็นข้อคิดในการสร้างบารมี พร้อมทั้งแจ้งกิจกรรมข่าวสารงานบุญที่จะจัดขึ้นของทางวัดพระธรรมกายดีซี เพื่อเชิญชวนผู้มีบุญทุกท่านนะครับได้มาร่วมกันสั่งสมบุญ จากนั้นทุกท่านก็ได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับกล่าวคำอธิษฐานจิตก่อนถวายทานให้ความเคารพในทานทำบุญให้ถูกทักขิไณยบุคคลซึ่งเป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐนั่นเอง อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับนี่คือกิจกรรมงานบุญที่จัดขึ้นของทางวัดพระธรรมกายดีซีครับ